กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับจุผมเมฆสารไทบ้านครับ วันนี้ก็ได้ลูกนกกับ ลูกนกกระจิบปลายหญ้าหัวแดงหางแผนมานะครับ คือตัวนี้ผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ หัวมันก็ออกเป็นลายๆนะครับ แต่ถ้าตัวเมียเนี่ย หัวจะเป็นขีดลายๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผู้หัวจะเป็นแดงเลยนะครับ หัวจะเป็นสีออกสีเหลืองๆนะครับ สีออกเหลืองส้มนะครับ ตัวนี้ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ตัวนี้พอหัดบินได้นะครับ ได้มาอยู่สามตัวแต่ สองตัวมันหายไปไหนไม่รู้นะ เพราะว่าผมเอาใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับนี่ครับยังได้รังเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปตัดหญ้าผมตัดถือ ต้นหญ้ามันนะครับ แล้วนี้ผมทิ้งรังมันไว้นะครับ แล้วผมก็นั่งดูกดว่าแม่แม่มันแม่มันไม่มีบานะครับ